NinNai Channel
สวัสดีค่ะเราอยู่กับช่องนินนาย Channel วันนี้เราจะมารีวิวไข่เซอร์ไพรส์กันเดี๋ยวพี่นินจะแกะเลยนะ
สวัสดีครับเราอยู่ในจำด้านนี้นาจานะ วันนี้เราจะมารีวิว หอยเดือไอ
ไหนของพี่นายคะ ว้าว
หัดได้แล้ว
แกะได้แล้วไหนขอดูหน้าของพี่นินหน่อยอีกตัวหนึ่งตัวเป็นแบบไหน
เดี๋ยวพี่นินจะแกะ อย่างนี้
นี่อาพุเอิญ
อ๋ออันนี้ของพี่นาย พี่นายแกะแล้วเหรอคะ พี่นายเป็นไข่ไดโนเสาร์
เอ้า
เป็นแบบอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาเอียง
ของพี่นินเป็นแบบ
ของ
เหมือน
น้อง
พี่นินเป็นแบบนี
กัน
กระต่าย
้
พี่นินได้แว่นขยาย
นี่ออนเดอร์ออนไลน์
<laughs>
โอ้โหก้อนใหญ่มากเลยทุกคนทุกคนลองส่องสิ
ออนไลน์ ออนไลน์เป็นได้เป็นเอื้อนเป็น
นายได้เป็นเป่านกหวีดเปล่า นายลองเป่าดิ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
เอาใหม่เลยเดี๋ยวนินเป่าให้ดู
เฮ้ย
เดี๋ยวนินเป่า
ได้เป็นที่เป่านกหวีด
แล้วก็มีช้อนขนมช้อนขนมหาน้อยเดียวนี้
แล้วก็มีช้อนนะคะ ของพี่นายไหน อู้ เป็นอะไรข้างในน่ะ
ถั่วขนมอะไรพวกนี้
ถั่วเหรอ
ใช่แต่ตัวนี้มันจะเป็นจอแล้วแต่ตัวนี้มันจะเป็น อะไร
ทำพี่เนมันก่อน
เอ้า โอ้ไม่อุดอับอันหล่นเลย
เอา
ไหนพี่นินยกมาให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นขนมเหมือนเป็นขนมปังนะ กับตัว
ถั่ว
ช็อกโกแลตกับ ตัว
สีขาวอ่ะ
ใช่ ช็อกโกแลต white chocolate กับช็อกโกแลตนะคะพี่นินลองชิมดิเป็นรสชาติเป็นไง
อร่อย
พี่นายรสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอ
แล้ว ดูนี่
อ๋อ ระวังติดคอนะคะ เพราะว่าขนมไอ้ตรงบิสกิตมันเป็น
อุด
อันเล็กๆ เดี๋ยวมันจะหล่นคอ
อุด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 กินขนมแล้วก็ต้องแบนวันด้วย
อันใหญ่
ใช่ โอ้พี่นินใช้ช้อนก็ได้ลูก
ไม่อันนี้มันต้องใช้มันจะอันนี้ใช้ช้อน
อ๋อ <laughs> ไหนพี่นายให้เพื่อนๆดูของพี่นายหน่อย โอ้ ว้าว ของพี่นายเต็มเลย
นี่ดู ต่อดูครีมพี่นินสิ
ดูครีม
อุ้ย
พี่นายหาอะไร พี่นายหาอะไร
นี่ทุกคนดูนะ
รสชาติเป็นไงคะพี่นิน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ พี่นายรสชาติเป็นไงคะ
กลางเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ กินเสร็จแล้วจะต้องทิ้งขยะด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องแปลวันด้วย
ครับ
สำหรับวันนี้ ไปไป
อย่าลืมติดตามช่อง
เรียนนาจาแน
อย่าลืมกด
ล
Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง NinNai Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย